สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอยฮานอยเราจะมี 4 รอบทุกวันเนาะค่ะเนาะไม่มีวันหยุดราชการถ้าใครจะไปฮานอยรีบเตรียมตัว แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเจ็ดเซียนดังให้มาทุกวันเนาะแต่ก็ยังอยู่ในงานอยู่พ่อแม่พี่น้องบ้านนี้สิเป็นกินข้าวกินน้ำกันเนาะค่ะเนาะมาเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกันพ่อแม่พี่น้องแขกเรือเพิ่นก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วเนาะค่ะเนาะเสร็จงานแล้วก็เริ่มกลับกันไปมั่งแล้วก็มากินข้าวกินปลาพ่อแม่พี่น้องบ้านนี้บรรยากาศในบ้านเนาะค่ะเนาะเอาก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางของเจ็ดเซียนดังฮานอย เรามีกันทุกวันชอบก็จัดขัดก็ผ่านยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะเราไปดูตัวเลขแนวทางของเจ็ดเซียนดังกันเลยดีกว่าว่าจะถูกใจ FC ไหมเนาะค่ะเนาะไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขมีที่มา รูด4 นอยเมื่อวานของเขาเข้าไป2รอบนะคะ ก็จะเป็นรอบกาชาดเนาะรอบกาชาด7227เข้าตัวเน้นตัวเจาะต่อด้วยรอบพิเศษ6006เอาเป็นจังใด FC ของเลขมีที่มาคือสิได้ไปฮานอยสมใจแล้วเนาะเพิ่นว่า3งวดติดๆว่าซั่นเลขมีที่มาภาพเฮ็ดให้เพิ่นน็อกว่าซั่นว่าเมื่อวานนี้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ2รอบ2รอบจุๆดีใจกับคนที่ได้ตามเนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ตามวันนี้ไปใหม่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าฮานอยเราจะมีกันทุกวันเนาะค่ะเนาะวันนี้มีฮานอยแล้วก็มีลาวพัฒนาถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอยฮานอยจะมี4รอบนะคะ 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่งต่อด้วยลาวพัฒนา2 ทุ่มครึ่งคืนนี้เนาะค่ะเนาะเอาจนหูตาเปียกพุ่นละพ่อแม่พี่น้องเลขมีที่มาให้มารูด4นอยถึง5นอย6กับ8 2ตัว6หาง65 66 68 85 86 88 3ตัว3หาง658 685พ่อแม่พี่น้องแล้วก็686แล้วก็688นะคะตัวเน้นตัวเจาะ65 68 85 86นะคะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะ เอายังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของล็อกกิ๊กก็ไป2รอบเหมือนกันเนาะค่ะเนาะไปรอบปกติ18ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ เข้าตัวเน้นตัวจอถ้าใครเป็นแฟนคลับ มาติดตามชมต่อแล้วก็ปิดท้ายด้วยรอบ VIP 1221 ตัวเน้นตัวเจาะ วันนี้ เลขล็อกกิ๊กให้มารูด4นอยถึง5นอย5กับ7 2ตัว6หาง59 50 51 79 70 71เบิ้ลก็จะเป็น55 77 3ตัว4หางก็จะมี579 570 571 557นะคะ2ตัวเน้น4หาง59 51 79 70 3ตัว 3ตัวเน้นเม็ดเดียว579เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นกองไกลยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกกิ๊กเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของน้องสำลีของน้องสำลีก็เข้าไป2รอบ มีไผใดไผตามของเพิ่นบ่เนาะเข้าไปรอบกาชาดนะคะ7227ตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยรอบ VIP 21 ตรงๆแบบไม่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องสำลี น้องสำลีให้มารูด4นอยถึง5นอย4กับ6 2ตัว6หาง2ตัว9หางค่ะ6 4 6 0 6 2 4 2 4 0 4 1 4 3 6 1 6 3นะคะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเน้น5หาง6 4 6 0 6 2 4 2 4 0เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของน้องสำลีเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณน้องสำลีเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะต่อไปเป็นของมาดาม ของมาดามก็ได้ไปรอบปกติ ที่57นะคะ7557เนาะ อ่ะวันนี้ถ้าใครจะตามของมาดาม มาดามให้วันนี้รูด4นอยถึง5นอย5กับ7 2ตัว6หาง 50 51 52 70 71 72 เบิ้ลก็จะเป็น 55 77 3 ตัว 4 หางก็จะมี 570 571 572 557 เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ 50 52 70 72 3 ตัวเน้นหางเดียว 570 เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามนะคะ ต่อไปเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มก็ได้ไปรอบปกตินะคะ เข้าไปที่ 8118 เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เอาถ้าใครเป็นแฟนคลับจับตามองวันนี้เนาะ ว่าจะไปทั้งลาวทั้งนอยไหมวันนี้ มื้อนี้ขอให้ได้ไปลาวหลายๆคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลาวก็มีเลขอันเนาะซุมื้อเนาะ อ่ะไปทางใดก็ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะหันไปหาไทยก็ยากหันไปหา ลาวก็ยากเฮามาไปฮานอยดีกว่าสี่รอบไม่มีเต็มเนาะค่ะ เที่ยวบินบ่เต็มเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปได้ทุกเที่ยวเนาะสี่เที่ยวห้าเที่ยวพุ่นนะ มักเที่ยวใดไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย9กับ0 2ตัว6หาง99 90 91 00 01 02 3ตัว3หาง901 900 990 ตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว4หาง90 91 01 02 3ตัวเน้นหางเดียว901เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ เราไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของชอเชษชัยก็ได้ไปรอบกาชาดนะคะ เมื่อวานเนาะ ไปรอบกาชาดที่7227ตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับ ของชอเชษชัย ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย2กับ4 2ตัว6หาง28 29 20 48 49 40เบิ้ลก็จะเป็น22 44 3ตัว4หาง ก็จะมี248 249 240 224ตัวเน้นตัวเจาะ 28 20 48 49 นะคะ 3 ตัวเน้นหางเดียว 248 เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัย ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณก็ได้ไปหนึ่งรอบ รอบเฉพาะจิต 8448 48 ตรงๆแล้วกันเนาะ วันนี้ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเตรียมตัวแคปหน้าจอ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 8 กับ 0 2 ตัว 6 หาง 89 80 81 09 00 01 เบิ้ลก็จะเป็น 88 3 ตัว 4 หาง 809 800 801 880 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 89 80 81 01 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ 3 ตัวเน้นหางเดียว 809 เด้อค่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้า เอาเจ้าคือว่ายางเลขลับนางฟ้าโมคือไปเมิดสู่คน แต่ว่าเล่าเพิ่นเขาเด้อค่ะเด้อ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด4หน่วยถึง5หน่วย8กับ0 2ตัว6หาง 81 82 83 01 02 03 เบิ้ลก็จะเป็น 88 00 3ตัว4หาง 801 802 803 800เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ 81 83 01 03 3ตัวเน้น2หาง โอ้3ตัวเน้นหางเดียว 801เด้อค่ะเด้อ เอาแคปหน้าจอ แล้วเราก็ไปต่อลาวพัฒนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเนาะฮานอยจบที่ทุ่มครึ่งเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ เอาจังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องมากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไป 4 รอบฮานอยถึง 5 รอบแล้วก็ต่อด้วยลาวพัฒนาคืนนี้นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ